สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าสนั่นรถบัสรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากกทมกลับจังหวัดอุบลถูกเรียกตรวจจากเจ้าหน้าที่ขนส่งปรับเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม เฟซบุ๊กลูกชายหล่าบัสส้มทัวร์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเกมส์จนได้ขนาดว่าไปรับผู้ป่วยก็ยังบ่รอดจับกระเบิงสถานการณ์แน่โพสไปดอกสามร้อยมันก็บ่ได้หลายอีหยังดอกแต่มันสิดีกว่านี้ถ้าละเว้นจากนั้นโพสต์ดังกล่าวมีคนส่งต่อกันออกไปเป็นจำนวนมากและตำหนิเจ้าหน้าที่แต่ทางด้านเฟซบุ๊กลูกชายหล่าบัสส้มทัวร์ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าด้านเราเองก็รู้แหละว่ามันผิดระเบียบแต่สถานการณ์ตอนนี้รถผมก็ไม่ได้วิ่งงานจอดสนิทแต่ต้องจ่ายพรบประกันภาษีรายปีค่า จี พี เอส เกือบ สามหมื่น ต่อปีเยียวยาไม่เคยมีให้กับอาชีพนี้พอวันนี้แทนที่ท่านก็น่าจะอารมณ์อร่วยให้ผมหน่อยก็ไม่ได้เพราะครั้งนี้ผมเอารถมาวิ่งรับผู้ป่วยชีวิตคนแท้ๆทางท่านเองก็บอกถ้าปรับตามจริง สองพัน อันนี้ช่วยเอาห้าร้อยละกันผมหยิบกระเป๋าตังออกมามันก็มีห้าร้อยผมบอกว่าถ้าจ่ายค่าปรับห้าร้อยนี่พวกผมไม่มีตังเหลือซื้อข้าวเลยนะท่านตอบมาเอางี้วันนี้ใจดีเอาสามร้อยพอนี่ละน้ำใจข้าราชการทางด้านของคนขับก็ยอมรับว่าผิดแต่สถานการณ์เร่งด่วนจึงจำเป็นต้องทำอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ